โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ โอเค อยู่กับเกม Warcraft สาม หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม
เออ Warcraft สามแต่ว่าเราไม่ได้แต่เราไม่ได้มาเล่น Warcraft สาม เราเล่น โหมดเออแบบ map ของมันเป็นโหมดเสริมนะ
แล้วมันอะไรกันแน่วะเนี่ย ไม่ได้เล่น Warcraft สาม แล้วทำไมเราเล่น ก็ชื่อมันเขียนอยู่
เรามาเล่น
Warcraft สาม
ใช่แต่เราเล่นภาคอื่นไงเราไม่เล่นภาคเราเราคือเล่นตัวเสริมของมันอะเราไม่เล่นเกมมันไง
อ๋อเหรอ
มา
อ่ะโอเค อ่ะ อ่า โอเค อ่านี่ครับ
เออของแรกของแรกของแรกเออนั่นแหละ
นี่น้องภูมิ น้องภูมิ โอเค มันก็จะเป็นแบบ mod หรือเปล่าไม่ทราบนะ นี่มีลูกมีลูฟี่ด้วย
บอทตอนแรกแรกก่อนเลิก
อ่าสี่เอ้ย แล้วเราอยู่ทีมใครวะเนี่ย
ทีมเราเลยแหละ
โอเค เราสู้กับใครอะบอทหรือเปล่า
กับบอท กับบอทก็จะตายหาแล้วมึงอย่าพลาด
โอ้ย
บอทโหดนะเว้ย จะได้ภาคนี้ skill มันมันมันในภาคไทยเหมือนภาคที่แล้ว
อ่า นั่นนะ
สองจุดแปด บี ภาคไทย
ก็ต้องเสีย แต่มัน มันก็เสียดายนะที่มันไม่ได้พูดไทยนะ
ใช่ภาคที่แล้วมันมันมันกว่าไหม ไอ้นี่มันอะไรไม่รู้เอาแต่ดอทเอไปใช้
เนาะ เออ ก็มันเกม
ต่อพี่
.a อ่ะ
เออ เออต้องลืมลืมโทษโทษกำกำ
เฮ้ย
อ่าไม่มีรีบอล
เล่นเล่นตัวอะไรดี เล่นตัวอะไรดี อ๋อ มีแต่ มีแต่บีดกับ มีแต่บีดกับลูฟี่เหรอ
อืมรีบอลพีท
อ้าว ชิบหายเซ็ง อะไรวะเนี่ย เอาตัวไหนดี
ไม่รู้สิแต่ว่าคิดคิดไปแล้วนะ
น้องภูมิเราตัวไหนครับ
ผมว่า
ภูมิเอาตัวไหน
ไม่รู้สิครับผมว่าผมผมไปเล่นเอสมัดเพลิงอะ
ฮะ
เอสมัดเพลิงเนี่ย
อะไรเอ็ดเวิร์ดเพลิงอะไรของมันวะ
พี่คนพี่ลูฟี่อะไรนี่มาเถอะ
อ๋อ พี่ลูฟี่เหรอ เอ็ดเวิร์ดเพลิงอะไรของเองไม่รู้
ไหนอยู่ไหนนะอยู่ไหนละ
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
บอทบอทจะสนใจเลย
เอาแล้วนี่ใครวะเนี่ย นี่ก็ไม่รู้ใคร
อ่ะแล้วเล่นตัวไหน
ยังเลือกไม่ถูกเลย
อ้าว
เอ้า เอ้า มันสุ่ม มันสุ่มมันสุ่มไม่เฉย
Watch and learn.
สุ่มซานจีให้อ่ะ
I'll handle it.
อ่าเล่นไปเลยครับตอนจีครับสนุกเตะ
เกิน
นี่มาเวลมาเวลมาเวลเวลเวลนี้เวลนี้
โอเค ช่างมันนะ อ่า
มาฟาร์มก่อนมาฟาร์มก่อนฟาร์มเวลเรื่อยๆเลยแล้วเดี๋ยวพอมีแล้วแล้วฝ่ายตรงข้ามมันจะมาฟาร์มกับเราอ่ะแล้วก็ฆ่าฝ่ายตรงข้ามไปเลย
โอ้โห เดิน เดินเหมือนกับเต่าคลานนะ
ตอนนี้ตัวลมแล้วตัวลมแล้ว เออเอสบัตเพลิงเอสบัตเพลิง เอสบัตเพลิงจะตายแล้ว
Easily done.
โอเค ไม่ โอเค ไม่ เนี่ย
มาถึงบวกเถอะใส่
Leave it to me.
skill มั่วเลยเดี๋ยวหน้าเองแหละ
For Quel'Thalas!
เออ เตะหน้า
ใช่ อ่า
เนี่ยตอนเนี้ยมันมาที่พื้นเลือดเอามาแล้วมาแล้ว
Time is mana.
ตัวอะไรวะ
Endirina Dorhaibor!
มาคืนเอาตายเลยครับ
ตายว่าแล้ว ไอ้แค่ปล่อยหมามาวะ
อะไรนะ
ซื้อของไงวะเนี่ย
เนี่ยมัน
I'll handle it. I got their eyes screwed.
ซื้อตามเราเลยซื้อตามเรา ซื้อตามเราเลย
แล้วไหน
มันจะเอารองเท้าไง
เอ๊ะแล้วเอกซื้ออันไหนอะ
เนี่ยดูไหมรองเท้ากับ
The Blood Elves await.
รูปมือนั้น
Abby Jaman.
รองเท้า คลิกซ้าย แล้วก็รูปมือคลิกซ้ายโอเค มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนฮอนนะครับที่ว่าคลิกขวาไป
Be quick.
ตายตายโอ้ตายเลยครับโซโล มา
Watch and learn.
ตาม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 
skill skill อื่นเมื่อ ไหร่จะเอาวะเนี่ย
I'll handle it.
โอ้ยสองตัวเลย
ต้องฟ้าแม่ง ช่วย
Very clever.
ตายอยู่
Leave it to me.
อุ้ยแม่ง skill ของนั้น
อ้าว แล้วไปกด skill มั่ว
Very clever.
ตลก
It's come to this.
ตีตีลุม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  เออตายแล้วลุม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 
For Quel'Thalas! Your magic is mine.
โอ้ยเลือดสองมากเลยอะไหนว่าซาจิหล่อโคตร
Leave it to me.
ไม่ได้พอหรอกทุกตัวก็พอแล้วแหละนะแต่ออกของตามเพื่อนหมดเลย
I'll handle it. Very clever.
ใครวะเนี่ย ใครวะ ไม่รู้จักนะ
Get on with it.
หมดหมดเลยอะเนี่ยไม่ต้องมีใครหรอก
Watch and learn.
อ่าบัตร เพลิงทลายเกราะ
Easily done.
จริงก็
Leave it to me.
เตะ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 มันนี่ตายหาเลย
Very clever.
มาแล้ว skill สองรู้อะไรอ่ะยัดไปมั่ว
Watch and learn.
มีดอกแล้วไหน
ยัดไปมั่ว
ว้าต้นได้คิวแล้ว
Leave it to me.
ตีไม่ทัน
I smell magic in the air.
ตาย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 
เอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สีฟ้าๆนี่มันคืออะไรกันเนี่ย
ครับ เดี๋ยวฟ้าฟ้า
ไอ้สีฟ้าๆคืออะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Be quick. Time is mana.
ภูมิตามมาหน่อยดิมันคืออะไรเนี่ย
จุดว้าเว้ยถ้าว้ามันว้ามันมันมันว้าไปหลายหลายที่
I'll handle it. Very clever.
อ๋อ เอ้ยเจออะไรเนี่ยรูนเหรอเนี่ย
Easily done. Leave it to me.
เออคุณเก็บไปเลย
Easily done.
รูนอะไรครับเนี่ย
Leave it to me. Endirina Dorhaibor! It's come to this.
ตามเพื่อนไป
I'll handle it.
พอเราบอกกันเลยมัด มัดเพิงโลกกัน
Watch and learn. Easily done.
ตาย
อือมัดเพิงระเบิดพลังแล้ว
Endirina Dorhaibor!
เออเออเออ
ตายตายโห
อะไรวะเนี่ยโอ้ยตายง่ายมากเลยอ่ะ
แล้ว
I hear you.
มาตรงนี้มันต้องบวกกันเว้ย
เฮ้ยนี่ต้องซื้ออะไรอีกมั่งเนี่ย
บวกตลอดเลย มา
I am ready.
ผมลืมลืมไปจริงๆเลย
Wait till you see me in action.
ผมเพิ่งเล่นจริงๆนะ ครับ
There's no time to rest.
พูดจริงๆเลย
ซื้อนั้นน่ะ ซื้อรองเท้าไป ที่พาณิชย้ายย้ายเราไปที่ตัวนี้
I'll have it up in no time. Aye.
What news?
นี่ตัวนี้
I got the right Wait till you see me in
อ่ะ
อ่าแล้วก็ซื้อซื้อซื้ออะไรนะ
action.
ซื้อหมัดไม่ใช่ซื้อมงกุฎอะ
ฮะ
ไปซื้อที่ที่ที่เนี่ยตัวผู้หญิงเนี่ยแล้วซื้อมงกุฎ
ซื้อ มงกุฎ
Give me something to do.
มันมีแต่โล่มันมีแต่อะไร
ย้ายตัวย้ายตัวไปไปไปเอา สปีดแล้ว ที พี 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 ดูเอล เอา โดนเลย มันติไม่ได้ทีโดนแล้ว
ตายแน่น้องภูมิน้องภูมิเราตายแน่น้องภูมิตายแน่เออเออโอ้ยเขียนนิดเดียว
เดียวเดียวอย่างเงี้ย เดียวเดียวเลยนะ
เฮ้ยคนคนไหนวะเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเหรอ
There's no time to rest.
เออผู้หญิงกันแน่
แล้ว
ก็ซื้อมงกุฎ สี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบ
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สองร้อยห้า
สี่ร้อยห้าสิบ
อ่าซื้อแล้วอ่ะแล้วได้อะไรวะเนี่ย
เท้าเท้า
อะไร
Thirst for magic. Watch and learn.
ทำไมรองเท้า
วิ่งเร็วกว่าเดิมนะ
Very clever.
วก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 
Leave it to me.
อ่าใส่ท่าอะไรครับไม่สนใจ
I'll handle it. Very.
วิ่งมาเตะ วิ่งมาเตะทีนึง
มาแล้วมาแล้ว
Watch and learn. Your magic is mine.
เดียว สับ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 เยอะเยอะสับเยอะ
I'll handle
กลางกลางคืนสับเยอะสับเยอะต้นสับเยอะ กลางวงเลยเหรอตานเขา
it.
ผมสู้ผมไม่ได้เลยอ่ะพูดจริงๆนะ เนี่ย
Leave it to me.
ตายกันเลย
Easily done.
พูดจริงๆนะเนี่ยผมผมเล่นไม่เก่งจริงนะเนี่ยเกมนี้
Watch and learn. Leave it to me.
มันวับไปไหน
The Blood Elves await. Watch and learn.
มั่วเนี่ยซื้อมั่วเลย
I thirst for magic.
เออตาย
I smell magic.
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยตายง่ายจังวะซันจิ เลือดแค่พันเก้าพันหนึ่งเอง
Which way?
แล้วนี่ให้ซื้ออะไรต่อเลยเนี่ยทีนี้
ซื้อของมั่วเลย
Be quick.
อ่ะมีของมั่วด้วยทีนี้
Time is mana. I'll handle it.
ตายหาแล้วอู้หลับ
แล้วเราต้อง แล้วแล้วเราจะทำยังไงเนี่ย
Leave it to me. I'll handle it.
เราต้องซื้อยังไง
Leave it to me.
ดูเรื่อยเลย
For Quel'Thalas! Watch and learn. Easily done. Watch and learn.
มาเติ้ลเติ้ลเติ้ลบวกเติ้ลบวกเติ้ล
เดี๋ยวนี้เพิ่มได้อยู่เห็นไหมเนี่ย
อัคคี
เอ้
Leave it to me.
ยเอ้ย
วิ่ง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 เติ้ลวิ่งวิ่ง
Easily done.
โอ้โหหายตายเหลือหลับเพื่อน
I'll handle
เติ้ลเออหลับแล้วเติ้ล
Watch and learn. Easily done.
ไอ้วิ่งวิ่งก็วิ่ง ดิ
Very clever.
อยู่ทำไม
Easily done. Your magic is mine!
ฟาร์มคีก่อนฟาร์มคีก่อนเอาเพื่อก่อน
ตาย
I smell magic in the air.
แข็งก่อนแข็งนี้
Leave it to me.
ยุบแข็งแข็ง
I'll handle it.
เอ้ยขอได้เปล่าบอท
ตัดเอ้ย
It's come to this.
ได้ได้ติดแล้ว
Get on with it.
ตูม
Easily done.
หมดจังโหเลยเติ้ลบวกเลยเติ้ล
Leave it to me.
เอาเอาบีเอาบีเติ้ล
กลางวงเลย เออตาย โอ้โหอะไรวะตายง่ายมากเลยสันติ
I smell. The Blood Elves await.
More gold is required.
Be quick. Time is mana.
Two plus three times twelve. What do you want?
More gold is required.
ตังเขาดูกันตรงไหนวะภูมิ
ข้างบนน่ะ
My life for Ner'zhul.
ฮะ
ข้างบนน่ะมันจะมีตังอยู่
More gold is required.
มีทั้งสองสิ่ง
You're interrupting my calculations.
พรุ่งนี้เป็นหมื่นเลยเหรอ ทำไมแพงกันจังวะนี่สองหมื่นนี่สองหมื่น หมื่นเจ็ดสองหมื่นห้า
Yes.
แต่ละสิ่งแพงๆกันทั้งนั้น
วัดมังกรโอ้โดนคี
I thirst for magic. I'll handle it.
เพื่อ
เกียนว่ะโอ้โหแล้วดูเอลเหรอสามสาม
ทีนี้ใครอะ
สามสามโอ้โหเติ้ลอ๋อเติ้ลเลยเติ้ลมันสู้
สวยแล้ว
วิ่งเลยเติ้ลวิ่งเลยอย่าอยู่อย่าอยู่วิ่งเลย
Easily done.
หายเติ้ลผ่านแล้วนะ
เฮ้ยโดนโดนโดน อ้าวตาย
เอาเพื่อนเลย
I smell magic in the air.
ตายก่อนเพื่อนเลย
โอ้ยโดนลุม โอ้ยอุซบอุซบตายแน่อุซบ โอ้ยอุซบไม่ไม่ที่เกิดแล้ว
แม่โอ้โห ว้าวซอบเรา
บอก
ทำไมในการ์ตูนในกากจังเลยอะใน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 นั้น
นั่นนะเออแต่เนี่ยพูดจริงๆอันนี้กากจริงอ่ะกาก
I'll handle it.
กากมากเลยนะพูดจริงๆนะ
อืมจะว่าจะให้มันพวกกาก เอาแล้วตรงไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ย
อ้าวยังไงกันเนี่ยวะเนี่ย
มังกรไคโอ
Be quick. Very clever.
เออขายกลับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยซื้อของซื้อของยังไง
ได้คิวหมดเลยว่ะ แม่ง ฝ่ายเราแม่งเริ่มโหดละ
More gold is required.
สมุด ไอ้ไอ้
I'll have it up in no time.
Get on with it.
ไอ้ หนังสือไม่ทำอะไรได้ มันก็ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วมัน
I'll handle it.
ให้ให้เพื่ออะไรวะ
Watch and learn.
หายแล้ว
โดนฆ่าเหรอ
Leave it to me. Be quick. Time is mana.
skill สามเอ้าเดี๋ยว skill สามอืม
I smell magic.
อะไรวะเนี่ย skill สามทำอะไรไหม ทำอะไรไม่รู้นะ skill สาม
บางที skill อาจเป็น skill ติดตัวก็ได้
Very clever. Easily done. Get on with it. Be quick. Time is mana. I'll handle it.
อุ้ยเตะไม่ทันโอ้ยเกือบตายแล้ว
Leave it to me.
โอ้โห
Very clever. Watch and learn.
ตายแบบง่ายดาย
เดี๋ยวจะ
ง่ายดายมาก
Leave it to me. Very clever. For Quel'Thalas!
ตาย ตายเพราะโซโล
I'll handle it. Very clever.
เจอรูน เราต้องมาเก็บรูน
Leave it to me.
อี
Easily done. I thirst for magic.
อ้าวขนาดกด skill สองใส่ แล้วนะเมื่อกี้
I smell magic in the air.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
Very clever.
ไม่เข้าใจจริงๆทำอะไร
Leave it. I'll handle it. Very clever. Easily done. Watch and learn.
โอ้โห ตายเลยโจ
I smell magic in the
อะไรวะเนี่ยตายเพราะง่ายไอ้ภูมิทำอะไรวะภูมิ
I'll handle it.
ศึกษาการออกของแป๊บนึง
โอ้โหมีการศึกษาแล้ว
Very
ต้องมีการศึกษาดิ
easily done.
มีของตก อะไรตกวะ
Watch and learn. Very clever. The Blood Elves await.
โอ้โห ตายกันอย่างง่ายดายมากเลย
แหวนปุ๊บต่ออะไรต่อวะ
Watch and learn.
แต่แหวนนี้แหวนนี้เอาไว้ออก
เออตอนนี้มั่วเลยอะไม่รู้ทำ
Easily done.
ทำอะไรไม่ไม่เป็นอะ
I'll handle it. Leave it to me.
ไม่ใช่ฮอนนะ
Very clever. Easily done. Leave it to me. I'll handle
ไม่ทัน
it. Easily done.
Very clever. Easily done.
หนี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 
Watch and learn.
หนี หนีหนี
ไปแล้วครับดูเลือดใหญ่เติ้ล
Very clever. Easily done. I'll handle it. Leave it to me.
เล่นยากจังวะ
Very clever.
มันเริ่มมา duel แล้วครับ duel แบบหนึ่งหนึ่งเหรอกูขอดิไม่ใช่ครับบอทครับบอท
โอ้ยแพ้ป่ะเนี่ยทีเนี้ย
ไม่รู้อ่ะบอทกับบอทอ่ะ อ๋อเดี๋ยว ดูท่าแล้วฝ่ายเราน่าจะชนะ
เย้
นี่
เอ๊ะเราทำอะไรเนี่ย
ก็ฝ่ายเราก็ ฮะ
เพื่ออะไรเนี่ย
มันวัดกันอ่ะว่าใครจะชนะ แล้วก็คนคือมันได้เงินด้วยคนที่ชนะได้เงินกับ เอ็กซ์ พี พันคุณล้านใช่ไหม
ตายอีกแล้วเหรอ ตายอีกแล้วเหรอเนี่ย
I'll handle it. Leave it to me. Watch and learn. I'll handle it.
ตาย
ตกลงเพื่ออะไรวะ
Very clever. Leave it to me. Easily done. Get on with it.
โอ้ยแมนดูความมืดเหรอ ลูกไฟ
Watch and learn. Leave it to me. Very clever.
เอ้าทำไมตายวะเนี่ย
แอนติของบางตัวมันแรงเกิน แรงเกินที่จะรับไหว
ทีนี้ให้ออกอะไรเลยเนี่ย
ตายเลย
เฮ้ยทีนี้ให้ออก อะไรเนี่ย
I'll handle it.
How may I serve?
ไม่ต้องก็ไม่ต้องออกอะไรเลยก็อยู่ที่เฉ
Thirst for magic.
ย
Abby Jaman. Two plus three times three. I you bow to your will.
เฮ้ยไอ้ภูมิ
ๆ
Be quick.
ทำไมพอเราเหมือนว่าเราซื้อเราซื้อขวานเนี่ยทำไมมันถึงได้ได้สมุนมา
Time is mana.
ก็แสดงว่ามันมันก็แสดงว่ามันมันต้องออกของไง ใช่ไหมคือต้องออกของคือต้องผสมของเองอ่ะ
ฮะ
ต้องผสมต้องผสมของเองอ่ะ
นี่นี่สาวว่าซื้อไปตั้งหลายรอบแล้วนะ
More gold is required.
คือต้องทำของเอาเองอ่ะ
I thirst for magic.
เนี่ยกูก็หาส่วนผสมทำอยู่เนี่ย อ่านชื่อมันจะมีชื่อบอกอยู่
Watch and learn.
ทำไม่เป็น
Very clever. I'll handle it.
อะไรวะ
Very clever. Watch and learn.
ทำไงไม่รู้อ่ะ ยากโคตรเลย
Yes, me lord.
เฮียมีรูท
Thy bidding, master.
เออเฮสวีโรส แหมเขามามาเขาโฮมเวิร์กไอ้สัตว์
Triple kill!
มาคิว
ใครอะแรมเพจอะไร อะ
ปล่อยบทไปก็ได้แต่บททำเองอ่ะ ได้ครับขออีกชิ้นหนึ่ง
More gold is required.
ของชิ้นนี้นะครับเอาไว้ทำ
โอ้เฉย
Get on with it. Easily done.
แล้วถ้าถ้าเราจะชนะนี่เราเราต้องไปบุกฝั่งไหน
ไม่หรอกสู้ไปเรื่อยๆเลยจนกว่ามันจนจนกว่าผลมันจะออกมาสู้ไปเรื่อยๆ มาคลิปนี้
I'll handle it.
ถ้ามาต่อ
Easily done. Be quick. Time is mana.
โอ้โห
Very clever. Watch and learn. Leave it to me. Watch and learn. I smell blood. Easily done.
มีแต่ double kill double kill ไอคิววะ
Leave it to me. I'll handle it. Very clever.
ไม่ได้คิวซะงั้นโดนแย่ง
อ่าเพิ่มสามสามแล้ว
ใครไว้ในทีเนี้ย
กูไม่กูไม่โอ้โหมีมึงกับกูด้วยไอ้เติ้ล
Easily done. Watch and learn.
มาแล้วใครหน้าวะอ่า
อ่ะ เราเราเรายังอยู่ด้วยเห รอ
I'll handle it.
อยู่ไหม
Very clever.
เพื่อน
Watch and learn. Very clever.
เก่งกันจังแต่ละคน
I'll handle it. Endirina Dorhaibor. Watch and learn.
ผมไม่ได้ ไม่ได้ใส่ใส่ skill อะไรกันเลยแล้ว ulti เราทำอะไรวะเนี่ย
Very. Leave it to me. Get on with it. Very
ติ
easily done. The Blood Elves await. Be quick. Time is mana.
โอ้เออ
I'll handle it. The Blood Elves await.
ไม่ได้
อ้าว
Easily done. Leave it to me.
เอ้ยเอ้ยตายตาย
Watch and learn. I'll handle it. Leave it to me.
ตาย
I smell magic in the air.
โอ้ยนานๆทีได้อัดนะ
Very clever.
ไอ้ภูมินี่ก็ไม่รู้ทำอะไร
เราสมของอยู่ต้องหาของยากมากเลย
โอ้ยโดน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  โดน โดนโดน โดนโดน ตีต้องเจอ
Easily done.
โอ้ยอันติมันนานนะกว่าจะ จะโหลดได้อันตินาน
ดาวอ่ะ
Leave it to me.
ยังไงไม่ได้วอเตอร์กว่าจะเจอ ได้ครับโล บล็อกมาเต็มอัดเต็มลุยเต็มลุย
Watch and learn. Be quick with the time's mana.
โอ้ทีมฝ่ายตรงข้ามอยู่นี่เลยเหรอเอาเติ้ลตายเติ้ล
เอ้า โอ้ยจะใส่อันติ โอ้โหเมื่อกี้ยัดอันติแล้ว
Very clever.
มาทำไมวะเนี่ย
เราตายเลยไปลุมกูไอ้สัส ลุมกูเหรอมา
มันเกรียนมันเกรียน ผมไม่รู้นะออกไงว่าผมออกมาเนี่ย
Your eye just
More gold is required.
โอ้ยโหโอยอีกแล้วอะไรวะ
I thirst for magic.
เฮ้ยมัน ไส้
นี่ได้ตีขั้นสองละ ตัวทีเหรอ
Leave it to me.
อ่ะเราก็ตายหรือเปล่า
อ่า ตู ม
Get on with it.
ตีขั้นสองกู พี่ยาสัตติโล
กดนะ
Watch and learn.
นั่นตอนนี้ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วมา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  หายแล้วไปบังไฟแล้วเรา
Leave it to me.
ตายอ่ะ
Watch and learn. Easily done.
เขาเลย
The Blood Elves await.
เฮ้ย เอกล้านครับเราต้องล้านนะ
I'll handle it.
โอ้ยใครล้านวะ
ตาย
Watch and learn.
ตอนนี้คือทีม
โอ้ยยากนะ
Easily done.
อ่ะพีพีดาบเอลหนึ่งหนึ่ง โอ้นี่เต้นเดี๋ยวมึงดูนะ
ปุ่มออกของไงวะเนี่ยเห็นทำไมมีแบ็คกราวด์ตั้งนานเลย
มันต้องดูอ่ะต้องดูชื่อของอ่ะนี่หมายความว่าเข้าป่าเลย
ตายปูมตาย ตาย
กิวเกียนชิบหายเลย
อะไรเนี่ย โอ้ยคิดว่าจะเก่ง
มันมามันก็ตุ่ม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 ก็ตายสัตว์เต้น
Leave it to me.
ไอ้จี
I'll handle it.
เอ้าตายตายเพราะใครวะ
I smell magic.
ออฟฟีอะไรวะ
Leave it to me.
นี่ไงเลย อ่าต้นนั้นแล้วของ นั่นเรื่อยๆเลยของโง่ออกออกไปแล้วเว้ย
Very clever.
ต้องอ่านชื่ออ่ะต้องอ่านชื่อไอเทมที่ที่ผสมอ่ะ
Be quick. Time is mana. Very clever. The Blood Elves await.
แหม ยี่นี่หัวชิบหายเลยผู้หญิงนี่
เกือบตายเลย เล่นซะเกือบตายเล่นกันเกือบตายดู
Easily done.
ว่าเฟส
โอ้ยออกของไงวะเนี่ย ภูมิ
Very clever.
อ่านชื่อ ของ
I'll handle it.
โอ้ยมีแต่ภาษาอังกฤษให้อ่าน
Watch and learn.
ก็ต้องอะไรดูชื่อ
ฮะ
ดูชื่อของเลย
Get on with it.
ดูชื่อ ของน่ะ
I'll handle it.
มันจะมีชื่อของแล้วก็หาเรื่อยๆกูต้องหางาน ถ้าใครวะต้องเข้าได้ ไหม
Watch and learn.
น้ำแข็งเหรอต้องต้องเจอไฟนี่บูมตูมแม่งตายหมดแล้วยังใช้ใช้ของฟรีเลย
หน้าจอ ไม่ได้ไปไหนกับเขาเลยไม่ได้บุกอะไร เราตายอย่างเดียวนะ
โอ้สามตัวรวดเลยนะ อันติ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 
ฆ่าฆ่าฆ่า อ้าวตายแล้วเหรอเอ้ยลืมดู
I smell magic in the
บอกแล้วนะว่าผมกากมากเกมนี้นะ
กูรู้เลยกู
Easily done. The Blood Elves await.
ไม่โดนอ่ะใครพูดวะ นี่ร้านหายเลย
โอ้ย
ร้านกัน
Magic in the air.
บีดบีดบีดเลยบีดแล้ว
เกือบตายหลายรอบแล้วเนี่ย
I'll handle it. Easily done.
ไปสโลว์มาสโลว์มาสโลว์มาคน
Watch and learn.
หนาวชูล่าเห รอ
I'll handle it. Watch and learn.
สโลว์ดาบคนตีนวะ
Easily done.
ทีมเราเริ่มเกิดกันแล้ว
Leave it to me.
มันเกิดตั้งนาน
ตามตามดิ
Watch and learn.
ทำไมไม่ตามวะ ให้ตาม
Get on with it.
นะครับ
Easily done. I'll handle it. Easily done.
เจอคลิปเตะขึ้นเลย
Be quick. Time is mana.
เอื้อตาย
I smell magic.
เอ้ยเอาของอะไรวะภูมิ
I thirst for magic.
อย่าออกเลย
เอาไม่ให้ออกแล้วมันจะเก่งยังไงวะเนี่ย
Get on with it.
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เกิดนี่เดี๋ยวก็จบ เกมแล้ว
I'll handle it.
แต่ว่ามันดูยังไงว่าว่าจบ
Very.
เกมมันบอกแล้วว่าจบ
แค่ตายก่อนตอนนี้
I'll handle it.
การออกกันจริง
Watch and learn.
โซโลอยากเจอมาก
I'll handle it.
มาเจอกับซันจีหน่อย
I thirst for magic. Easily done.
โอ้ย เอ้ย
I smell magic. Leave it.
ชิบหายแล้ว
ห้าห้าด้วยทีนี้
อ่าทีเลยนี่แหม โอ้ยแม่เอ้ย
แต่ละคนมีแต่ของเพเราไม่มีอยู่คนเดียวด้านล่าง
ชิโร่มัง ไปแล้ว
It's come to this.
ข้างหลังก็เป็นการตีครับ ตีเอา
ตายเหรอ
I smell magic.
ปาเบา ชนะแล้ว
ชนะแล้วเหรอ
เนี่ย ละ เนี่ยจบเกมแล้ว ธนาคารนั้นเนี่ยชอบเนี่ยเนี่ยชอบเฮียนี่ที่มันฟันเห็นไหม
ใครอะ
คาวไฟนอลแต่มันไม่มีในตัวเกมเลือก
คอนคอนไอเนี่ยเหรอ
ออกเลยออกเลยกดเอาล่างสุดเลย
โอเค โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็หวยแตกนะครับผม
อืม แหม
โอ้ยน้องภูมิเราโหดนะครับแน่ น้องภูมิเราโหดจริงๆโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย
เล่น
ฮะ
นี่ เล่นด่านเดิมเล่นด่านเดิม
ดันเดิมอีกเหรอ โอเคครับ
ใช่ด่านเดิมด้วย
โอเคเดี๋ยวนี่จะหลังไมค์กันนะ โอเคบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายดิภูมิเฮ้ยบ๊ายบายเดี๋ยววะ
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอดีพอดี